สวัสดีครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศสวยๆนะครับ ของคลองน้ำหลังบ้านเราครับนี่เพื่อนๆดูดวงอาทิตย์ตอนเย็นสวยมาก นี่คือลำน้ำลำมาดนะครับเพื่อนๆเนาะลำมาดนะครับ ของอำเภอนางรองนะครับ ที่จะไหลลงไปสู่ลำปลายมาศนะครับ ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่คือลำมาดเนาะเป็นหนึ่งสาขาของแม่น้ำลำมาดนะครับ ไหลผ่านหลังบ้านเราเนาะเพื่อนๆจะเห็นร่องรอยของวิถีวัฒนธรรมชีวิตนะครับ ของพี่น้องลุ่มน้ำลำมาดเนี่ยทางนู้นนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมสงเศษอินทรีย์วัตถุขึ้นเลยนะครับโอ้โหน้ำปุ๋ยยังดีเลยนะเพื่อนๆนะอันนั้นนะครับ ก็พอส่งขึ้นเสร็จปั๊บนะครับ เพื่อนๆนี่ครับเขาก็จะกั้นหาปลากันนะครับ เพื่อนๆดูนี่พามาดูเห็นตอกลางน้ำไหมครับเพื่อนๆตรงนั้นแหละตอนไม้ใหญ่มากสวยงามนะครับ อยู่ฝั่งบ้านเรานี่แหละเขาก็ขึ้นไปยืนบนนั้น แล้วก็หว่านแหเพื่อนๆ